หนึ่งวันที่ฮัมเบอร์แลนด์จีของกินเยอะมาก พี่ชอบเล่นอันนี้ แต่ว่าหนูชอบเล่นอันนี้ฮ่าฮ่าแล้วก็อันนี้แต่พี่งะหมุนเร็วเกิน แล้วพี่ก็จะให้หนูเล่นอันนี้แต่ว่าหนูกลัวมันสูงมากเลยอ่ะ เล่นอันนี้ก็สนุกเหมือนกันเฮ้ยอันนี้ก็เร็ว เฮ้ยอันนี้ขี่กระทิงหนูอยากเล่นมานานมาก หนูเล่นครั้งแรกสนุกมาก พี่ก็สนุก แล้วก็อันนี้ผู้จัดการก็สนุก <laughs> เล่นเท่านี้แต่พี่เหนื่อยแล้วงงมากว้าฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็มาเล่นอันนี้มันคือที่ปั่นปั่นแล้วต้องปั่นด้วยจะขยับสูงมากเฮ้ยอาจารย์เหรอ
ไปสิ
มันน่ากลัวนะ
เบบี้
เฮ้ยอันนี้หนูชอบมาก แต่ว่ามันเร็วกว่าที่หนูคิดแล้วหนูก็ตกด้วยแต่ว่าตอนพี่ยิงช้ามาก แล้วก็มาเล่นอันนี้ดีกว่ามันคือเล่นเลื่อนแล้วพี่ก็เล่นให้หนู แล้วก็มากระโดดหนูชอบกระโดดมาก แต่พี่อะไม่ยอมกระโดดอยู่นั่นแหละ หนูก็เลยบอกให้กระโดดแต่ก็ไม่ยอมกระโดด แล้วก็มาเล่นอันนี้พี่อะชอบเล่นอะไรที่แบบยืนเฉยๆอะแล้วก็มาตากแอร์ แล้วก็มาทำร้านเสริมสวยเบบี้ เสร็จแล้วก็ไปเป็นคนซ่อมรถ
เขาไม่ซ่อมรถอย่างนั้นเบบี้
แล้วก็มาเป็นหมอ
เขาใส่หูครับเบบี้
แล้วพี่ก็อยากมานั่งพักอีกแล้วอ่ะ โอเคเสร็จแล้วไปกระโดดกระโดดกันอีกหนูอ่ะทำลงตั้งหลายลูกแต่พี่อ่ะทำไม่ลงเลยแล้วก็มาแกล้งหนูแทน แล้วหนูก็ชวนทุกคนมากระโดดกระโดดกับหนูแต่ไม่มีใครมากระโดดเลยหนูก็เลยกระโดดคนเดียว แล้วทุกคนก็ให้หนูมาเล่นอันนี้มันคือกระโดดกระโดดเล่นเกมในจอแต่หนูกระโดดคนเดียวสนุกมากเลยแต่ว่าเหนื่อยมากแล้วทุกคนก็ถามว่าเหนื่อยไหมแต่หนูทำเป็นเท่บอกว่าไม่เหนื่อย <laughs> หนูจะมาโชว์ว่าพี่อะชอบแกล้งคนอื่นดูสิ